สวัสดีจ้าทุกคน นี่ป้าแซงนะ ก็จะมาพูดเรื่อง Moodle ให้ฟังกัน ก็จากแนวข้อสอบที่เพื่อนๆจดกันมาและนั่นแหละในกลุ่มอะที่เป็นการใช้งานกระบวนการทำแล้วก็การล็อกอิน Moodle อะก่อนอื่นที่จะพูดถึง Moodle ก็ขอพูดถึง แอล เอ็ม เอส ก่อน เพราะว่า แอล เอ็ม เอส เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับ Moodle สัมพันธ์ยังไง เดี๋ยวจะมาพูดกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยถามว่า แอล เอ็ม เอส เนี่ยคืออะไร จริงๆมันก็เป็น subset ของ e-learning นั่นแหละ จริงๆมันก็คือระบบการจัดการการเรียนการสอนผ่านเครือข่ายนั่นเอง ซึ่ง แอล เอ็ม เอส เนี่ยก็ย่อมาจาก Learning Management System ต่อไปเนี่ยเรามาดูองค์ประกอบของมันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ แอล เอ็ม เอส เนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ ห้า อย่าง ก็คือระบบจัดการหลักสูตร เราอาจจะคุ้นๆนะที่ตอนที่เราเรียน Moodle กันอะที่แบ่งออกเป็น สาม ระดับอะมีผู้เรียน มีผู้สอนแล้วก็ผู้ดูแลระบบ ซึ่งตอนตอนณตอนที่เราเรียนอะเราก็คือทำหน้าที่เป็นผู้สอนถูกไหมส่วนผู้ดูแลระบบก็คืออาจารย์กล่อง ซึ่งเขาก็จะเป็นคนกำหนดมาให้เรา เออ ซึ่งการระบบการจัดการหลักสูตรเนี่ย เราสามารถเข้าสู่ระบบที่ไหน เวลาไหนก็ได้ แต่ต้องผ่านอินเทอร์เน็ต ต่อไปก็เป็นระบบที่สองคือระบบสร้างบทเรียน ก็พวกเครื่องมืออะเครื่องมือช่วยช่วยสร้างเนื้อหาต่างๆอะพวกข้อความ หรือจะเป็นพวก streaming media streaming media ก็คือพวกเพลง วิดีโอ ข้อมูลแอนิเมชันไอแบบ real time ที่เราฝังวิดีโอเข้าไปอะที่เราไปเอามาใน YouTube แล้วฝังเข้าไปอะอืม แล้วก็มีพวก มีอีกระบบหนึ่ง ระบบที่สามคือระบบการทดสอบและประเมินผล ก็พวกคลังข้อสอบที่เรา add พวกแบบทดสอบไปใน Moodle ที่มีเฉลย มีเลือกแนวข้อสอบว่าจะทำเป็นแบบอัตนัยปรนัยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบส่งเสริมการเรียน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน หรือจะเป็นผู้เรียนกับผู้เรียนก็คือพวกเว็บบอร์ด หรือว่า chat room นั่นเอง ต่อไปอันสุดท้ายก็จะเป็นระบบจัดการข้อมูลพิมพ์ผิดนะ ดอเด็กไม่ใช่กอไก่ ก็คือว่าพวกระบบจัดเก็บไฟล์อะไฟล์โฟลเดอร์ ก็คือผู้สอนเนี่ยจะมีเนื้อหาที่เก็บข้อมูลบทเรียนอะเป็นของตัวเอง เนื้อหาเนี่ยจะถูกกำหนดโดยแอดมินก็คือที่อาจารย์กล่องบอกว่าให้เข้าไปในพื้นฐานแล้วก็ให้เราไปเพิ่มรายวิชา อันนั้นคือส่วน คือระบบจัดเก็บข้อมูลของเราที่อาจารย์กล่องหรือแอดมินเนี่ยเป็นผู้กำหนดมาให้เรานั่นเอง อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบ ห้า อย่างของ แอล เอ็ม เอส ก็คือจะเป็น แอล เอ็ม เอส ได้ก็ต้องมีองค์ประกอบ ห้า อย่างที่พูดมา ซึ่งถามว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับ Moodle อ่ะ ก็ Moodle เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์สำหรับใช้ในการสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านเครือข่าย โดยมันเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นระบบการจัดการเนื้อหาการเรียนอะซึ่งก็แบ่งกลุ่มผู้ใช้อะก็มี สาม กลุ่มก็คือผู้ดูแลระบบ ผู้สอนแล้วก็ผู้เรียน ถามว่ามันมันเป็น Moodle อะมันเป็น Open Source ก็คือว่าเป็นโปรแกรมฟรีที่สามารถเราสามารถใช้ได้ฟรี เออ ประมาณนั้น ก็ คือพูดง่ายๆสรุปก็คือว่า Moodle อะเป็นซอฟต์แวร์ที่เอามาสร้าง แอล เอ็ม เอส อืม ต่อไปเนี่ยเดี๋ยว จะให้ดูขั้นตอน เออ ทบทวนการใช้ Moodle กัน อ่ะ เผื่อบางคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันใช้ยังไง อันนี้ เอ่อ ทำตัวอย่างจากสุราษฎร์นะ เพราะว่าไออีกอันนึงอะทำเสร็จไปแล้วเดี๋ยวเนื้อหามันจะเปลี่ยน เออ ก็ตอนแรกก็เข้าเน็ต แล้วก็พิมพ์ตรงเนี้ย สองศูนย์สองจุดสี่สี่จุดหนึ่งสี่ แต่ว่าอันใหม่ที่เป็นโปรเจกต์ส่งอาจารย์อะเป็นจุดหนึ่งหนึ่ง แต่อันเนี้ยของสุราษฎร์จะเป็นสองหนึ่งเจ็ด อืม เออ อันเป็นโปรเจกต์ส่งอาจารย์อะ slash ขีด e-learning ด้วยนะ เออ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการล็อกอิน อันนี้ป้าล็อกอินไว้แล้ว อืม เข้าไปแก้ไขเนื้อหา เพิ่มรายวิชา นี่ รายวิชาทั้งหมด แล้วเราก็ คือแอดมินก็คืออาจารย์กล่องได้กำหนดว่า เออ เราอยู่ในเนื้อหานี้นะ ที่เก็บข้อมูลของเรา เราก็คลิกเข้าไป อืม คงยังจำได้กันอยู่ว่าตอนแรกเราไปปุ๊บ เราก็เพิ่มรายวิชา อ่ะ เราก็พิมพ์ชื่อรายวิชาของเราไป พิมพ์ short name ไปที่เป็นดอกจัน แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง อ่ะ สมมติบันทึกการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ นี่เป็นตัวอย่าง พอเราบันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย มันก็จะพาไปหน้า อันนี้ป้าทำไว้แล้ว อืม ชื่อว่าทดลอง เออ มันจะขึ้นหน้านี้มา ขั้นตอนต่อไปก็ไม่มีอะไรมากจากที่เราเรียน เอาจริง เอาเป็นเพิ่มภาพด้านข้างก่อนแล้วกัน ถามว่าเพิ่มยังไง อันนี้เอาโดมเป็นตัว ตัวแบบ ขออนุญาตนะคะ ก็เราจะ add เอช ที เอ็ม แอล นี่ ตัวนี้ไปปุ๊บ ในการเพิ่มภาพข้างๆนะ ที่มีภาพอาจารย์ภาพเราภาพอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมาเป็นหัวข้อตรงนี้แล้วเรากดแก้ไข เนี่ย เออ นี่ลบไปก่อน สมมุติ แป๊บหนึ่งนะ อืม มันจะขึ้นเป็นบล็อกนี้แหละ แต่เมื่อกี้เรากดแก้ไข วิธีการใส่ภาพก็ไม่ยาก เราก็นี่แทรกรูปภาพตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็หาไฟล์ที่เราจะมาใส่ เมื่อกี้ป้าก็เลือกรูปโดมมาใส่ เลือกไฟล์เสร็จ เซฟเสร็จ กดเพิ่มตรงเนี้ย อืม แล้วก็ได้เป็นรูปโดมมา จัดๆนิดนึง ใส่ชื่อข้างล่าง ชื่อมันจะปรากฏตรงเนี้ย พิมพ์ชื่อด้านล่างตรงนี้ได้เลย อันนี้คือการใส่ภาพ บันทึกการเปลี่ยนแปลง ต่อไปมีอะไรอีก ใส่วิดีโอ คือพวกหัวข้อพวกอะไรอย่างนี้คงเข้าใจกันใช่ปะว่าใส่ยังไง บทคัดย่ออะไรอย่างนี้ก็คือปกตินะ เอาแบบหลักๆ วิดีโอก็จะเพิ่ม เพิ่มเพจ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ลองทำ อืม จะใส่วิดีโอยังไงใช่ป่ะ เราก็ไป YouTube อ่ะ เลือกมาแบ่งปันฝัง ก๊อปลิงก์ตรงเนี้ย คอนโทรล ซี ก็ นี่ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ คลิกตรงนี้ แก้ไข เอช ที เอ็ม แอล วาง แล้วก็อัปเดต มันจะขึ้นไฟล์วิดีโอมาให้เรา อันนี้ก็พิมพ์หัวข้อไปเป็นวิดีโออะไรก็ว่าไป อันนี้เป็น iPhone ไอ เอส ต่อมาแล้วก็กดตรงนี้เพื่อมันขึ้นบนเพจ Save and return to course ไม่ไปละสิ ลืมแล้วเนี่ย อ๋อ ลืมพิมพ์ โอเค ไม่ลืมละ ก็มาแล้ว วิดีโอ ช้านิดนึง เน็ตช้า รอแป๊บหนึ่งช้าจุงเบยแป๊บนึงเด้อ อ่ะ มาแล้ว อืม ก็จะขึ้นเป็นวิดีโอแบบนี้ แล้วเราก็กด play เล่นอะไรปกติไป เพิ่ม เพิ่มเพจนะ อันเนี้ย ต่อไปแบบทดสอบ ก็เพิ่มกิจกรรมแบบทดสอบ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องสร้างแบบ แบบทดสอบมาก่อนนะ แบบหนึ่งชื่อแบบทดสอบ อะไรก็ว่าไป ยู ยู มีอะไรให้พิมพ์ ไม่มีอะไรมาก Save Return Course มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อยู่ๆตะกี้ แล้วก็เข้าไปเพิ่มแบบทดสอบ นี่ คลิกอัปเดต อุ๊ย แต่แต่แต่กดผิดแป๊บนึงแป๊บนึง เปล่าเลยคลิกเข้าไปตรงนี้ต่างหาก แล้วก็แก้ไขแบบทดสอบ จากนั้นก็ create a new question ก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน คงยังพอพอจำได้เนาะ ก็ประมาณนี้ มีอะไรอีก เพิ่มรูป เพิ่มวิดีโอ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็เป็นพวกแก้ไขหัวข้อบทคัดย่อเนื้อหาเปลี่ยน ถ้าสมมุติว่าจะเพิ่มจาก สิบ หัวข้อให้เป็น สิบหก เราก็ไปที่ตั้งค่า อืม แล้วก็มีให้ติ๊ก เนี่ย เมื่อกี้ สิบ ก็เป็น สิบหก ก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง อ่ะ ก็จะได้เป็น สิบหก ก็ไม่มีอะไรมากนะ Moodle ก็มีประมาณนี้แหละ อืม ก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็แชทมาถามได้ ก็โดยรวมแล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ จากแนวข้อสอบที่บอกมาก็คือการใช้งานกระบวนการอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเนาะ เออ ถ้าสงสัยก็อย่าลืม ก็แชทมาถามได้ อืม แล้วหวัง เออ คืออันนี้มันไม่ใช่แบบว่าข้อสอบจะออกอะไรประมาณนี้นะ แต่คือเอาไว้เป็นแบบ เอาไปประยุกต์ใช้ในข้อสอบ เป็นความรู้ อืม โอเค งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากจ้าที่ตั้งใจฟัง ขอให้โชคดีกับการทำข้อสอบจ้า